สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ พบกับคุณผู้ฟังในรายการคุยกันวันละเรื่องทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษา และเครือข่ายอีกสิบสถานี สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้ท่านอรสาสาตาลรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และเช่นเคยท่านได้เรียนเชิญคุณชลิจาคล่องการยิงมาคุยกับท่านผู้ฟังและน้องๆ เราได้คุยกันไปหลายเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่โรคที่เกิดกับเด็กและผู้สูงอายุซึ่งเราก็ยังมีรายละเอียดในเรื่องนี้อีก สวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราคงจะคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างที่เขาบอกว่าคนเราถ้ามีการยืดเส้นยืดสายเนี่ยจะเป็นการยืดอายุใช่ไหมคะ
ค่ะ การยืดเส้นยืดสายเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายได้มีการยืดกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แต่ว่าเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างถูกวิธีแล้วก็เหมาะสม เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะได้มีการเตรียมตัวก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ในการที่เราจะไปออกกำลังกายแต่ละครั้งเรื่องของเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องสำคัญควรจะเลือกเสื้อผ้ารองเท้าที่เหมาะสมกับการออกกำลังกาย
อืมค่ะ
แต่ละชนิดนะคะอย่างถ้าหากว่าเราจะแอโรบิกซึ่งจะต้องมีอาจจะต้องมีการลงน้ำหนักที่เข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องเตรียมรองเท้าที่มีพื้นที่ยืดหยุ่นนะคะแม้แต่เรื่องของการวิ่งก็เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อใช้รองเท้า ในการออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วยบางครั้งเราจะเห็นมีการกระโดดกันบริเวณพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งก็ทำให้หัวเข่าต้องรับน้ำหนักมากเกินไปก็จะให้มีทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าได้เพราะฉะนั้นรองเท้าออกกำลังเนี่ยจะช่วยรองรับตรงนี้ได้นะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายในการออกกำลังกายก็จะต้องดื่มน้ำให้มากๆก่อนการออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายในบริเวณกลางแจ้งซึ่งอาจจะยังมีแดดร้อนแล้วก็มีความชื้นสูงนะคะซึ่งจะทำให้เราต้องเสียเหงื่อมากตรงนี้เราก็จะต้องดื่มน้ำให้มากๆเพื่อป้องกันการ
ค่ะ
สูญเสียน้ำของร่างกายและนอกจากนี้เนี่ยก่อนที่จะออกกำลังกายก็ควรจะต้องมีการยืดกล้ามเนื้อก่อนเพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อจะเห็นว่าเวลาที่ออกกำลังกายอย่างแอโรบิกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครูที่นำแอโรบิกเนี่ยเขาในช่วงต้นๆเขาก็จะให้มีการยืดเส้นยืดสายกันก่อนเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายนะคะให้เตรียมพร้อมสำหรับที่จะออกกำลังกายจริงๆแล้วหลังจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็จะมีการยืดเส้นยืดสายคือผ่อนค
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
เบาเบาลงนะคะก่อนที่จะหยุด
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะคะเรื่องของการออกกำลังกายก็ควรจะต้องใช้ระยะเวลาให้เหมาะสมด้วยระยะเวลาในการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยก็คือสามสิบนาทีนะคะต่อครั้ง
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์หนึ่งควรจะออกกำลังกาย สามถึงห้า วันการออกกำลังกายมากๆในครั้งเดียวเนี่ย นอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ยนะคะยังอาจทำให้เป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อได้อีกด้วยบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้ไม่มีเวลาแล้วเนี่ยก็อาจจะออกกำลังกายรวบไปเลยทีเดียวได้ไหมอย่างจากจากสามสิบนาทีก็เป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะคะก็นอกจากจะไม่ได้ช่วยให้แข็งแรงแล้วเนี่ยยังอาจเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อได้อีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การเลือกวิธีออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญก็ผู้ที่มีอาการของเข่าเสื่อมก็ควรจะเลือกออกกำลังกายประเภทที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็รอบข้อเข่าเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างเช่นการเดินการว่ายน้ำซึ่งจะช่วยลดอาการปวดแล้วก็ช่วยให้ข้อเข่าเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้นบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าร่างกายเริ่มจะมีอาการผิดปกติอย่างเช่นอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียหรืออะไรโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยบางครั้งการเดินออกกำลังกายก็อาจจะช่วยให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะหันมาออกกำลังกายโดยเลือกวิธีการออกกำลังกายแล้วก็สถานที่รวมไปถึงเตรียมพร้อมร่างกายในการออกกำลังกายกันให้เหมาะสมเพื่อความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ควรจะหักโหมมากจนเกินไปใช่ไหมคะ แล้วมาใช้ชดเชยอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายมากจนเกินไป
ค่ะ
ก็จะไม่ดีเพราะว่าไม่ได้ช่วยให้แข็งแรงขึ้นนะ
อืม
สามารถสะสมเวลาของการออกกำลังกายได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ อาจจะทำให้ร่างกายมีปัญหามากกว่าที่จะดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ พูดถึงว่าโรคเพลียเนี่ยนะคะ บางครั้งบางคนเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเพลีย มันมีอาการแบบเพลียเรื้อรังเลยเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่ามันมีปัญหามาจากอะไรคะ
ค่ะบางครั้งถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงอาจจะนอนไม่หลับเจ็บคอเรื้อรังหรือมีอาการปวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดจากโรคเพลียเรื้อรัง
อืม
โรคเพลียเรื้อรังเนี่ยเกิดจากการทำงานผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็การชำรุดของโครงสร้างเล็กๆในเซลล์กล้ามเนื้อนะคะซึ่งเรียกว่าไมโทคอนเดรีย
ค่ะ
รวมไปถึงอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเรื้อรังก็ได้ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
จะมีอาการผิดปกติทางจิตใจร่วมด้วยอย่างเช่นอาจจะมีอาการซึมเศร้าซึ่งจำเป็นที่จะต้องรับประทานยาต้านเศร้าด้วยนอกจากนั้นเนี่ยอาการที่พบบ่อยก็คือรู้สึกอ่อนล้าทั้งกายและใจ
อืม
เพลียไม่มีแรงอยู่ตลอดเวลา ความจำลดลง ปวดเมื่อยตามร่างกาย การรับประทานอาหารรวมไปถึงการนอนเนี่ยผิดปกติ แล้วก็จะขาดสมาธินะคะ
อืมค่ะ
การรักษาโรคเพลียเรื้อรังเนี่ยไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการใช้ยาอย่างเดียว เราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะบำบัดโรคนี้ แล้วก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆที่เคยทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเราจะต้องกินอาหารให้เหมาะสม แล้วก็จะต้องออกกำลังกายที่ไม่ใช้แรงมากเกินไปนะคะอย่างเช่นการเดิน
ค่ะ
การว่ายน้ำ ซึ่งถ้าหากว่าผู้ป่วยปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย
อืม
ก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ พูดถึงโรคเหนื่อยเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเนี่ยเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับเป็นเรื้อรัง อันนี้มันก็มีสาเหตุมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของการเพลียการเหนื่อยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อบางครั้งเนื่องมาจากเรื่องของการทำงานนะคะ การใช้ชีวิตในเมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เรามีอาการเพลียเรื้อรัง มีอาการเหนื่อยอ่อนเรื้อรังก็ได้ เอ่อ การเหนื่อยล้าจากการทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเกิดได้ทั้งกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีอายุอยู่ในวัยทำงานคือช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ถ้าหากว่าเป็นมากเนี่ยก็จะส่งผลต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกายได้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ ก็คือว่า มีอาการเจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อปวดตามข้อ แล้วก็มักจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มีอาการความจำเสื่อมไปชั่วขณะ แล้วก็ไม่มีสมาธิ ไม่สามารถจะตั้งใจทำอะไรได้นานๆนะคะ
ค่ะ
บางทีก็รู้สึกว่าต่อมน้ำเหลืองบวมที่คอ ปวดศีรษะอย่างรุนแรงโดยไร้สาเหตุ แล้วก็นอนหลับไม่สนิท บางครั้งไปออกแรงทำกิจกรรมอะไรต่างๆมาเนี่ย ก็จะมีอาการเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องเป็นวันๆ ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
การตรวจหาอาการโรคเหนื่อยอ่อนเรื้อรังที่ใช้ได้ผลเนี่ย ก็คือว่าให้ผู้ป่วยเนี่ยโน้มตัวไปข้างหน้า ผู้ที่มีอาการเหนื่อยอ่อนเนี่ยจะรู้สึกหัวเบาหน้ามืดแล้วก็เป็นลม ถ้าอยู่ในขั้นรุนแรงเนี่ย เวลาที่ตรวจปัสสาวะเนี่ยจะพบโปรตีนร่วมอยู่ด้วย
อืมค่ะ
การรักษาโรคเหนื่อยอ่อนเรื้อรังเนี่ยก็เหมือนกับโรคเพลียเรื้อรังก็คือยังไม่มีวิธีการรักษาแต่ว่า
ค่ะ
ผู้ป่วยจะต้องช่วยตัวเอง นั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ยังจะต้องรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำรวมไปถึงการรับประทานผักผลไม้ให้มากๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียดจากการทำงาน
ค่ะ
ชีวิตการทำงานของคนในเมืองปัจจุบันเนี่ย
อืมฮึ
มักจะหนีไม่พ้นเรื่องของความเครียด
อ๋อค่ะ
ทั้ง เครียดในเรื่องของการจราจร เครียดในเรื่องของปัญหาจากการทำงาน หรือว่าเครียดจากการงานที่มีมามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าหลังจากเวลาทำงานแล้วเราปลีกตัวไปออกกำลังกาย หรือว่า พักผ่อนอาจจะด้วยของการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะอาจจะช่วยให้ เราเนี่ยไม่มีอาการเป็นโรคเพลียเรื้อรังหรือว่าโรคเหนื่อยอ่อนเรื้อรังก็ได้ค่ะ
ค่ะพูดถึงการรับประทานอาหารเนี่ยก็มีผลใช่ไหมคะเพราะถ้าเบื่อบางคนทานอาหารที่มีไขมันมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยทานผักผลไม้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุด้วย
ค่ะ บางคนเนี่ยออพอทำงานแล้วก็มักจะรับประทานอาหารแบบง่ายๆนะคะ
อืมค่ะ
อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารกล่องซึ่งก็จะมีปริมาณของไขมันมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
รับประทานเสร็จแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังก็นั่งทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลทำให้มี
อืมอืม
เป็นโรคอ้วนก็ได้หรือว่าอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอนะคะ
ค่ะ
อาจจะทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ง่ายแล้วก็จะทำให้มีความเครียดเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าหากว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยควรจะหาอาหารประเภทที่เป็นธัญพืชหรือว่าพวกผลไม้ติดเอาไว้
อืม
อย่ารับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดมากจนเกินไปนะคะหรือขนมขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ ค่ะพูดถึงตะกี้เราคุยกันในเรื่องของเด็กอ้วนเนี่ยค่ะ เราจะคิดว่าตรงเนี้ยมันก็มีผลนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเด็กอ้วนเนี่ยมันบางทีอาจจะเกิดจากพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมหรือการเลี้ยงดูเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงคะที่จะ ป้องกันเรื่องนี้
ค่ะเรื่องของเอ่อโรคอ้วนในเด็กเนี่ย
ค่ะ
มักจะมีการพูดถึงกันมากเอ่อเดิมเราก็มองว่าเด็กอ้วนจะน่ารักหรือว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะในสมัยก่อนนี้การเอ่อประกวดเด็กน่ารักเนี่ยก็มักจะดูกันว่าเด็กคนไหนอ้วนอะไรสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าความอ้วนของเด็กเนี่ยนำมาซึ่งปัญหามากมายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพออ้วนแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลดลงได้ก็ยังคงอ้วนไปจนโตแล้วก็ยิ่งอ้วนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืมค่ะ จะอ้วน อืม ค่ะ โต อืม ค่ะ
โรคอ้วนของเด็กไทยเนี่ยเกิดจากได้เกิดได้จากหลายปัจจัยอย่างเช่นอาจจะเป็นพันธุกรรมนะคะหรือเกิดจากสิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดูเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ถูกต้องนะคะ
อืมค่ะ
ผลกระทบที่จะส่งผลตามมาก็คือในเรื่องของทางด้านจิตใจแล้วก็สังคม
ค่ะ
บางทีเนี่ยเด็กอ้วนมากเกินไปก็จะถูกล้อก็ทำให้ขาดความมั่นใจอาจจะแยกตัวออกจากกลุ่มก็ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าหรือเด็กอ้วนบางคนเนี่ย อ้วนแล้วทำให้ดูโตกว่าอายุเด็กก็อาจจะถูกคาดหวังมากเกินไปว่าโตแล้ว
อืมค่ะ
ก็จะทำให้เกิดภาวะความเครียดได้
ค่ะ
สำหรับผลกระทบทางด้านสุขภาพนั้นก็แน่นอนนะคะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าหากว่าอ้วนเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
โรคแทรกซ้อนเหล่านี้ก็อาจจะได้แก่การเกิดความผิดปกติของการเผาผลาญน้ำตาลแล้วก็โรคเบาหวาน
อืม
ชนิดที่สอง
ค่ะ
ซึ่งจะสังเกตได้จากการที่เด็กจะมีอาการผิวหนังคล้ำที่บริเวณคอแล้วก็รักแร้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็อาจจะเกิดการผิดปกติของกระดูกแล้วก็ข้อเนื่องจากว่ารับน้ำหนักมากเกินนะคะอย่างเช่นขาโก่งหรือมีการเลื่อนหลุดของหัวกระดูกต้นขาเท้าแบนทำให้การเดินผิดปกติมีอาการปวดขาปวดสะโพก
อืม
หรืออาจจะเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงเกิดความดันโลหิตสูงตั้งแต่เด็ก ภาวะตับแล้วก็ถุงน้ำดีอักเสบอาจจะเกิดโรคผิวหนัง
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเด็กที่อ้วนเกินไปนะคะก็ยังอาจจะเกิดภาวะนอนกรนหรือว่าหยุดหายใจขณะหลับซึ่งก็เป็นโรคปกติของคนอ้วนส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
จะส่งผลให้พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ง่วงนอนตอนกลางวันผลการเรียนก็อาจจะแย่ลงถ้าเป็นมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลางก็จะมีผลต่อการหายใจซึ่งควรจะต้องรีบดูแลรักษาเพราะอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยมีการประเมินว่าเด็กที่มีแนวโน้มที่จะอ้วนเกินไปหรือไม่สามารถที่จะวัดได้จากการเจริญเติบโตของเด็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดย ดูจากน้ำหนักเทียบกับส่วนสูงตามเกณฑ์อายุซึ่งผู้ปกครองเนี่ยจะต้องหมั่นตรวจดูเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเด็กมีแนวโน้มที่จะอ้วนมากเกินไปหรือเปล่าแล้วก็จะได้มาควบคุมในเรื่องของ พฤติกรรมหรือว่าปรับเปลี่ยน เรื่องของอาหารเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยเป็นโรคอ้วนมากเกินไปนะคะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังก็ได้รับฟังเรื่องราวของโรคที่เกิดกับเด็กและผู้สูงอายุมาแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้ว ดิฉันและคุณชลิจาก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังและน้องๆไปก่อน พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ